ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นกันหรือยังจ๊ะ อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ จะเป็นหมูส้มนะคะ ที่ถึงกำหนดเวลาแล้วเราก็สามารถที่จะทอดได้นะคะ เพื่อนๆลองดูนะ นี่เลยค่ะ นะคะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ น่าทานมากเลยนะคะ นี่ อันนี้กระดูกอ่อนนะคะ อย่างที่บีบอกเนาะ แล้วก็มีหมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นนะ แล้วก็มีเอ็นแก้วต่างๆนะคะ ก็คือจะผสมอยู่ในนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะที่บีบอกนะคะ ก็คือเป็นเครื่องปรุงต่างๆนะคะ โอ้ ทอดได้ยินเสียงไหมคะเพื่อน ทอดแล้วมันจะกรอบแบบนี้เลยนะคะ นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับหมูส้มชุดแรกของเรานะคะ อันนี้เดี๋ยวบีก็ต้องทอดแล้วก็เตรียมไปส่งลูกค้าด้วยนะคะ ยังไงฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อุดหนุนได้ค่ะเพื่อนค่ะ อร่อยแซ่บมากๆค่ะ เอาไว้จิบกับน้ำเย็นๆชื่นใจนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ